ตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็ แนะนำนะครับ ก็พอดีเดี๋ยวลูกค้าจะมารับที่หน้าร้านนะครับ เป็นถัง อบ เป็นถังอบ ถังปิ้งย่างนะ เตาถ่าน เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันด้วยอันนี้ด้วยขนาด หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ ก็เหมาะสมกับ เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ อันนี้ประกอบไปด้วยนะครับ เวลาประกอบเสร็จแล้วนะครับ จะมีขาเนี่ยฮะขาตรงนี้สามารถถอดแล้วมาเก็บไว้ในเตาได้นะครับทำให้ วางบนโต๊ะหรือวางให้เตี้ยลงได้นะครับ มาดูด้านใน ด้านใน อันนี้เป็นถังน้ำหวานนะครับนะเปิดมาสะอาดเลยนะครับ ด้านในจะมีตะแกรงปิ้งสองชั้นนะครับ สามารถถอดออกไป ล้างได้นะ เป็นสองชั้นนะ ถอดนะฮะ แล้วก็เชื่อมอย่างดีเลยนะครับ เชื่อมอย่างดีถาวร แน่นหนานะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ จะเป็น ที่ใส่ถ่าน นะที่ใส่ถ่าน เป็นที่ใส่ถ่านทำจากเหล็กหนาเลยนะครับ ใส่ถ่านสองข้างนะครับ ใส่ถ่านสองข้างนะครับ ก็เวลาจะใช้ก็ก่อไฟแล้วก็ใส่ถ่าน ไฟสุกดีแล้วก็ทีนี้ก็จะใช้ดีเลยครับ และส่วนด้านข้างนะครับคือด้านข้าง นี่ครับ มีช่องเปิดปิดนะครับ ช่องนี้นะครับ เวลาเปิดปิด เวลาเราจะ เร่งหรี่ เร่งหรี่หรือเขี่ยเอาขี้เถ้าออกนะครับถ้าจะให้ไฟแรงก็เปิดสองข้างนะฮะให้อากาศเข้าสองข้างเลยนะครับ ครับเปิดสองข้างแบบนี้เลยนะครับ แล้วเวลาเราแล้วก็เวลาปิ้ง วางอาหารบนนี้นะครับสองชั้นนะครับ จะวางปลานิลเผาปลาย่าปลาย่างเกลืออะไรพวกนี้ได้หมดครับ แล้วเราก็อบปิดอย่างนี้เลย ก็จะได้ประหยัดถ่านนะประหยัดถ่านแล้วก็ควันไม่มีนะควันไม่มีนะครับ มองข้างบนนี่มองได้นะครับ มองลงไปด้านล่างได้นะครับ ก็สาเหตุที่ไม่มีควันนะครับ คือคุณลูกค้าครับ เราปิ้งภาชนะอยู่ตรงนี้ไอ้นี่ครับพวกอาหารปิ้งอยู่ตรงนี้อ่ามันหยดลงมา อ่าพอหยดลงมาเขาจะเจาะรูด้านล่างเห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยสามารถเอาภาชนะรองน้ำมันตรงนี้ได้นะครับน้ำมันรองตรงนี้เพื่อไม่ให้เลอะเทอะนะครับ น้ำมันลงตรงกลางไม่โดนถ่าน นะอันนี้ก็ยกสูงขึ้นมานะ ไม่โดนถ่าน ที่เราปิ้งควันก็เลยไม่มี อันนี้เหมาะสำหรับค้าขายพวกอะไรที่มีมันเยอะๆนะ เดี๋ยวนี้เทศบาลเนี่ยเขาเข้มงวดนะครับ แต่คนปิ้งก็สุขภาพก็แย่นะ ถ้าเกิดว่าโดนควันลมเราเยอะๆนะครับ อันนี้ก็อบก็ประหยัดถ่านด้วยนะครับ เวลาเรา จะปิ้งหยุดปิ้งนะครับ ชั่วคราวนะเราก็ปิด ปิดด้านข้างนี้ครับปิดด้านข้างออก เอาปิดด้านข้าง ปิดด้านข้างอากาศไม่เข้านะครับเตาถ่านเราก็จะหรี่ลงนะครับก็ชมคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เลยครับเรามีขนาด หนึ่งร้อยลิตรกับสองร้อยลิตรสำหรับหนึ่งร้อยลิตรกับสองร้อยลิตรเนี่ยด้านในจะเหมือนกันนะครับ ตะแกรงด้านในจะปิ้งสองชั้นเหมือนกัน แต่ว่าขนาดตะแกรงจะไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ